สวัสดีเจ้าพามาเก็บมะม่วงในสวนนะเจ้าอันนี้เป็นมะม่วงแก้วเนาะพันธุ์โบราณโบราณนะเจ้ามะม่วงที่สวนเบลอะเบเตอนะเจ้ามีทุกสายพันธุ์เนาะแต่อันก็จะโรคจิตสักน้อยนึงนะเจ้าจะกินมะม่วงแบบโบราณโบราณนะเจ้ากินมะม่วงกระรอกกินมะม่วงแก้วนะเจ้าเอาว่ามันอร่อยกว่ามะม่วงอื่นๆนะเจ้าที่บ้านก็จะมีน้ำดอกไม้โชคอนันต์นะเจ้าโอทูเนี่ยค่ะเพื่อนบ้านเอามาให้เป็นเข่งๆไม่กินนะเจ้ากินสดๆจากต้นดีกว่านะเจ้า อันนี้ก็ สุกแล้วนะจ๊ะมะม่วงแก้วนี่สุกแบบอีนลำนะเจ้าถ้ามันสุกเกินไปเนื้อมันจะนิ่มเกินไปเนาะอันนี้ค่ะก็จะเด็ดสดๆไปเลยนะเจ้าจ้ะมีปูนแหมหน่วยหนึ่งนะเจ้า อันก็เก็บวันละลูกสองลูกนะคะก็คือไม่บ่มนะคะอันไม่ชอบมะม่วงบ่ม อันชอบมะม่วงสุกตามธรรมชาตินะคะมันหวานอ่ายางมะม่วงแก้วนี่ระวังนะเพื่อนๆโดนหน้าหน้าไหม้นะคะโดนผิวผิวไหม้นะคะ ถ้าตอนเด็กๆนี่ปากเปื่อยนะคะเพื่อนๆอันนี้คือมะม่วงแก้วนะคะยางมะม่วงแก้วนะทิ้งไปก่อน อันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะคะ สดๆเหมือนกันนะคะ ไม่ได้เสียนะคะเพื่อนๆแต่ผิวอาจจะไม่สวยเนาะมะม่วงปลอดสารนะคะเดี๋ยวไปปอกกันที่บ้านนะต้องล้างยางก่อนนะคะไม่งั้นนะโอ้ยไหม้เลยนะคะยางมะม่วงนี่ออกจะมีพิษหน่อยนึงนะคะก็คือผิวไหม้นี่เองนะคะ นะคะมะม่วงแก้วนะคะสุกตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวไปปอกกินกันที่บ้านค่ะ มะม่วงแก้วพื้นบ้านนี่ก็นิยมกินแบบหามๆนะคะอันนี้มะม่วงแก้วสายพันธุ์โบราณนะคะไม่ใช่แก้วขมิ้นนะแก้วขมิ้นคนละรสชาติค่ะเพื่อนๆอ่ามะม่วงไอ้แก้วโบราณเนี่ยมันจะมีความมันนะคะหวานกรอบนะคะแต่ถ้ากินแบบสุกไปเลยเนื้อมันจะนิ่มๆนะคะเพื่อนๆแต่มันก็หวานฉ่ำเนาะแต่นิยมกินกันแบบหามๆนะคะแต่กึ่งสุกกึ่งดิบเนี่ยค่ะ มาชิมรสชาติมะม่วงแก้วกันค่ะเพื่อนๆอันนี้สดๆจากสวนหลังบ้านแล้วเนาะ ข้างนอกเขาจะกรอบนะคะข้างในจะนิ่มนะคะอันนี้คือลักษณะพิเศษของมะม่วงแก้วเนาะ กินระดับนี้จะอร่อยนะคะ แต่ถ้าสุกมากไปเนื้อมันจะนิ่มนะคะแต่ก็หวานฉ่ำนะคะแต่ถ้ากินช่วงแบบก้ำกึ่งนะคะจะสุกก็ไม่สุกจะหามก็ไม่หามนะคะอร่อยค่ะ มะม่วงแก้วค่ะ